เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยว
เต็มเลย โอ้ เต็มรถ
เบิ่งชมเอาเด้อพี่น้อง
เที่ยวไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่งนี่ล่ะ ห่อข้าวไปนำ ห่อไปทุกอย่าง
ใส่พายกระเป๋าไปจังไดอยู่ผู้เดียวมันว่า
กระเป๋ายังไงสมนี่ เครี่มันจะไปเที่ยวนะนี่ เครี่มันจะไปเที่ยว เราจะไป on tour
อันนี้ของแครี่
เต็มรถเลย on tour เลย
เที่ยวด้วยกันนะคะ
ไปเที่ยว
ไปปิกนิก
ไปเที่ยว ไปเรื่อย
ๆ ไปมันฮอดภูเรือพุ้น
ปิดบ้านเงียบ ไปเลย โชเฟอร์ขึ้นมาแล้ว ไปแล้วแค่ ไปเที่ยว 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 อันนี้
อยู่ไส เอ้า บ่มาง่ายบ่ กำลังออกไปเด้นี่ บ่มีคน กุญแจก็เสียบอยู่รถ
โรงเรียนบ้านโพนเมือง อันต้นไม้กับบังเบิด ก็บ่ตัดออก เดินทางแล้ว นี่กำลังจะไปกาฬสินธุ์นะคะ นี่ล่ะ ออกจากอำนาจเจริญ ไปเที่ยว อันนี้เมืองหยังวะ
อำเภอเสนาง
อำเภอเสนาง
เสนางคณิคม
เสนา
เสนางคณิคม
โอ้ นี่ละ เสนั่นละ
สีน้ำเขียว ก้อยบางอีหยัง เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเขา
<laughs> แคดี้มันเต้นหมอลำเว้ยเอาเลยเอาเลยเออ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 
สู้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 
เออแคดี้มันไปเที่ยวเว้ยไม่รู้มันจะไปเที่ยวตรงไหนนี่มันไปเที่ยวเรื่อยๆนะครับแคดี้ไป backpack ครับ
เจ้าไป
อืม
เขาเจ้า
แคดี้เก่งมากเลยแคดี้ไปเที่ยวครับ
หยังสิปลูกข้าวโพดจังสิเขาเจ้าบ่ได้ปลูกแต่อ้อยข้าวโพดเด้ตั้งแต่นี่เขาเจ้าสิเสียบแตงโมไปนำเด้
ไหน backpack แค
เอาหอดเรื่องอะไรยังก่อนนี้
เลิงนกทา
อำเภอเรื่องท่านกเฮากระทายไปเลยเฮาลืมกดกล่อง <laughs> ตอนนี้เฮาก็จะไปหนองพอกนะคะ
backpack แครี่อยู่ไหน
ไปหาสาวเจยเออลืมกดกล่องเรื่อยยูทูบเลยอะไรพวกนี้นี่ เราเริ่มกดกล้องแค่ดีบอกตายตายเรื่องนกท่าก็จะเลื่อนเลย ถนนใหญ่บ่เคยมาจากเถื่อ ไปเที่ยวค่ะ ไปเรื่อยๆ ไปพุ่นละแถวพุ่นละ ไปเรื่อยๆ ไปกาฬสินธุ์ไปทุกสิ่งทุกบอนล่ะถ้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ว่าจะถึงจุดไหนโอ้ยังมีหมอกอยู่เนาะมันยังแต่เสาอยู่ไปนี่ไปยโสค่ะ ไปทางนี้ไปอะไรนี่
น้องพอก
ไปหนองพอกสไปลอยเอเดอร์พี่น้อง ไปเรื่อยๆค่ะว้ายแอร์เย็นแฮะดอกอ้อทุ่งทองก็มีนะคะ ฟังหมอลำไปนำทางค่ะ นี่
เราไม่เอาไฟแดงไปนี่เลย
อันนี้มันก็บ่ไปกันเลย
มันหัวจักเส้นทางนะ
อ่า
ขอนแก่นอำนาจตอนนี้รถตู้ขอนแก่นอำนาจก็มีเลย
กันอำนาจอะ
ง่ายตัวสะดวกสบาย
นี่
ขอนแก่นอำนาจเจริญ
มาเที่ยวรอบนี้เที่ยวกับเที่ยว ของแครี่เต็มรถเลยหลังรถเลยอาหาร
ไปเลย
ค่ำไหนนอนนั่นนะคะ
แอด
ค่ำไหนเราก็ต้องนอนนั่น
แอด
ไปหานอนรีสอร์ทนะ
ไปกินข้าวอยู่
เราจะไปหยุดที่ผาน้ำย้อยก่อน ไปรับประทานอาหารกินข้าวค่ะ
วันนี้เขาก็มีร้านอาหาร
แม่
เออมันจะทั้งกับมีอยู่ร้านเพิ่น
จุดแรกของเฮาผาน้ำย้อยแม่นปะโอเค
ไปแล้วอีกบ่กี่กิโล10กว่ากิโล20โลเลย
ไปแล้วก็ไปสาวอ้าวอ้าวเดี๋ยวแค รีบว่ากูเบื่อ
เครี่บอกกูจะหัก
จักหน่อยหางเครื่องนอนหลับ หางเครื่องนอนหลับเนาะแครี่
จะหักเลยนะ
ดอกอันใหญ่ๆ ดอกที่เหลืองๆ เนี่ยมันดอกอิหยังวะ
ขากลับเมือก็เก็บขี้เหล็กเมือนำทางน่ะ
แครี่
เก็บขี้เหล็ก เก็บมะขาม แครี่ตบมือ
แบบกระแตอยู่เนาะ แครี่ ย่อข้อขึ้นได้อยู่ หน้าฮ้านหมอลำคือเก่าเนาะแครี่ แครี่ลำหน่อยเลยนะ
นี่มีคนขี่จักรยานด้วยตามถนน ขี่จักรยานเที่ยว อันนี้ก็ขี่จักรยานเที่ยวคือกันเด้นี่ งาม
แซ่เฟียงแซ่หยังเขาเนาะ
ไม่ล่ะ แค่นี้ม่วนเลย เปลี่ยนชุดใหม่เลย มันเปลี่ยนชุดใหม่สวยเลยเว้ยพวกนะ ดูนะ ดอกอ้อทุ่งทอง ชุ่มชื่นดี สวยดี ยอดพระธาตุ ละบ่เราเว้าสองเทื่อแม่นความล่านั่นล่ะ
มื้อนั้นเด็กน้อยจนเอาเงินมาคืนตอนเต็มดี เงินเพิ่นเงินหมูเฮา เสียยาก